เรียนท่านประธานที่เคารพผมนายณัฐพล สืบศักดิ์วงศ์ผู้แทนราษฎรจากบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ตัวแทนจากคนดอยคนป่าคนดอยครับกลุ่มชาติพันธุ์ครับท่านประธาน ท่านประธานครับวันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อเช้า มีรายงาน ร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย เราได้ ผ่านในวาระที่หนึ่ง ผมต้องกราบขอขอบคุณท่านประธานณที่นี้นะครับ แล้ววันนี้อีก หนึ่งรายงานที่ผมอยากเสนอมุมมองในมิติของพี่น้องกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มชายขอบ พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นรายงานของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะครับ ที่ตัวย่อว่ากสม.คณะกรรมาธิการ การสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเป็นความหวังได้ยินชื่อนี้นะครับ ก็เป็นที่พึ่งของประชาชนทุกภูมิภาคทุกกลุ่ม ประชาชนที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ ผม มีข้อเสนอ และมีคำถามที่จะถามกับกรรมการสิทธิมนุษยชนในชุดนี้นะครับ ผมทราบว่าท่านก็เพิ่งมา รับปฏิบัติหน้าที่ ผมก็จะขอหารือปรึกษาและเป็นข้อคิดเห็น ในประเด็นนะครับ ด้านสิทธิมนุษยชน และสถานการณ์กับการประเมินนะครับหลักปารีสนะครับหลักการปารีสนะครับที่จัดตั้ง ตามรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2540 และคณะกสม.ชุดนี้นะครับจัดตั้งมานะครับในปีรัฐธรรมนูญที่ เราถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ ได้มาจากประชาชนนะครับ และมีบทบาทหน้าที่สอดคล้องกับมติ ที่ประชุมสมัชชาแสงหประชาชาตินะครับปีพ.ศ. 2536 นะครับ มีรายงานมีข้อเสนอแนะ คำแนะนำความเห็น ในประเด็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อย่างไรบ้างต่อฝ่ายบริหารนะครับ ท่านประธานครับ พี่น้องกลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์นะครับวิถีชีวิต อัตลักษณ์ดั้งเดิมวิถีชีวิตดั้งเดิมนะครับเป็นวิถีชีวิตปกติวิสัยนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา 70 ของกฎหมายรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ได้ตราบัญญัติไว้ชัดเจนซึ่งเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญปกครอง ประเทศนี้ นะครับถือว่าเป็นกฎหมาย แม่นะครับรัฐพึงส่งเสริมและคุ้มครองชาวไทยกลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ให้ ได้อยู่ตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิม นะครับ ผมจะชี้ไปให้เพื่อเป็นคำถามว่า ทุกวันนี้นะครับวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิมเราอยู่ก่อนกฎหมายลูกนะครับนะฮะโดยเฉพาะ กฎหมายลูกที่ออกมาแล้วในปี 2562 นะครับ ของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ กับกรมป่าไม้นะครับ พระราชบัญญัติป่าชุมชนปีพ.ศ. 2562 พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพ.ศ. 2562 และพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปีพ.ศ. 2562 รวมทั้งมาตรการทวงคืนผืนป่า นั่นคือสิ่งที่ทำให้สิทธิ นะครับมนุษยชนของเราที่อยู่ในพื้นที่ดั้งเดิมถูกลิดรอนจากกฎหมายลูก นะครับคำถามและข้อเสนอคือกรรมการสิทธิมนุษยชน ได้มีรายงานมีข้อเสนอแนะมีคำแนะนำมีความเห็นต่อฝ่ายบริหารอย่างไรนะครับเพราะพื้นที่ที่เราอยู่ก่อนกฎหมาย ลูกนะครับ กฎหมายลูกสามารถมีผลถึงก่อนหน้าที่เราอยู่ก่อนนะครับ นี่คือความ เหลื่อมล้ำของประเทศนี้ซึ่งเราได้ฝากความหวังไว้กับกรรมการสิทธิมนุษยชนนะครับในชุดนี้ ผมได้เห็น ความตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ของท่านในเรื่องการประกาศนะฮะพื้นที่ ป่าแก่งกระจานให้เป็น มรดกของโลกนะฮะท่านได้มีข้อเสนอแนะ ผมก็ตั้งความหวังไว้กับกรรมการสิทธิมนุษยชนในชุดนี้นะครับพี่น้องของเรานะครับเราใช้ชีวิต ก่อนหน้าตามวิถีชีวิตอัตลักษณ์ดั้งเดิมประเด็นปัญหาของพี่น้องของเรานะครับ สิทธิพลเมือง ทุกวันนี้นะครับ ไม่น้อยเลยเด็กทุกวันนี้ยังไม่มีสถานะสิทธิพลเมืองนะการเข้าไม่ถึงสิทธิของผู้ สิทธิ ต่างๆของรัฐนะครับการเข้าถึงสาธารณูปโภคเรื่องการศึกษานะครับการเข้าสู่พื้นที่ชุมชนนะครับ สาธารณสุข ยังเป็นปัญหา นะครับ ฉะนั้นนะครับจึงเป็นปัญหาที่เราฝากความหวังไว้กับกสม.ในชุดนี้ว่า ในหน้าที่และบทบาทของท่านนะครับ เราจึงมีความหวังเป็นอย่างสูงว่า ในเรื่องที่จะขอฝากและเป็นคำถามในขณะเดียวกันว่าท่านนะครับ ได้เตรียมหรือท่านมองและมีคำแนะนำต่อฝ่ายบริหารในการขจัดเรื่องสิทธิ มนุษยชนไม่รวมถึงผู้ที่ คิดต่างเห็นต่างนะครับแล้ว เป็นผู้ที่หายสาบสูญไป นะครับเป็นผู้ที่สูญหายไปเราจะไม่พูดถึงประเด็นนี้ที่ พวกเรามีความคลางแคลงใจอยู่ในใจจึงฝากความหวังไว้กับกรรมการสิทธิมนุษยชนในชุดนี้ว่า ท่านจะส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ให้เดินทาง ตามสิทธิ์ อย่างก้าวไกลและ พบกับสิทธิของความเป็นมนุษย์เสียชาติ และมีอนาคตใหม่ที่สุดได้อย่างไรขอขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ